นี่กำลังพูดอยู่นี่แหละคือทุกข์ยาเสพติดเนี่ย นี่คือปัญหาใหญ่ พระพุทธเจ้าพูดถึงไฟ ไฟแห่งอารมณ์อ่ามันเกิดที่ใจเราเนี่ยแหละของราคะของ โมหะโทสะนะ เกิดขึ้นแล้วมันก็จะลามไปใส่คนอื่นเห็นไหมที่หลวงตาพูดอยู่บ่อยๆ ตอนแรกมันต้องเกิดที่เราก่อน หมายถึงเกิดตรงนี้เต็มที่แล้วก็ระบายออก เห็นไหม อ่าแล้วความรุนแรงของอารมณ์เนี่ยไม่มันมืดเลย นี่เขาเรียกว่าอ่ามันไปทำลายความเป็นมนุษย์ความเป็นคนแหละ และสัตว์ธรรมดาสัตว์เดรัจฉานธรรมดาเนี่ย อ่ามันก็แค่วิ่งไล่ชน เราหลบแล้วก็ อันนี้คนเนี่ยถ้าทำอันตรายก็ทำลายลายทำลายล้างได้สูงมากนี่แหละคือกิเลส คนเราไม่รู้จักกิเลส เห็นไหมโลภะ โลภโกรธหลงนั่นแหละมันประกอบกันหมดเลยเนี่ยทุกคนก็เอาอารมณ์เป็นใหญ่ เอากิเลสเป็นใหญ่อารมณ์นี่แหละคือโลกคือกิเลส สร้างอารมณ์ขึ้นมาเผา แล้วก็เผาลามไปใส่คนอื่นเขา เพราะฉะนั้น ต้องเอาศีลธรรมกลับมา เข้าสู่เป็นน้ำเย็นๆนะ นะเป็นน้ำที่สะอาด นะ ชำระ ใจของคน นะดับไฟร้อนตัวนี้ตอนนี้เหมาะสม นะที่จะต้องหันกลับมามองดูศาสนาถ้าคนไม่มีศีลธรรมไม่มีสติไม่มีเบรกเห็นไหมที่หลวงตาพูดอยู่บ่อยๆมันก็ชนมั่วเหมือนรถไม่มีเบรกเนี่ย ฮะ อ่าไม่รู้จักแยกแยะอะไรหลวงตาเคยว่าสิ่งที่เลวร้ายที่สุดคือใจคนเนี่ยใจมนุษย์เนี่ย ที่ขาดศีลขาดธรรมขาดสติขาดเบรกเนี่ยโอ้ยไม่ใช่ขาดสติอย่างเดียวหรอก
หลงว่า
ขาดทุกสิ่งทุกอย่างใจนี่เหมือนสัตว์ร้ายเหมือนเหมือนหมาบ้า กัดมั่วเลยแล้วกฎหมายทำอะไรได้ล่ะทำอะไรไม่ได้หรอก เพราะมันก็ฆ่าตัวตายด้วย พวกนี้มันไม่กลัวหรอกขนาดชีวิตมันยังไม่กลัวเลยจะมาสร้างความกลัวเอากฎหมายเอาอะไรมาไม่ใช่เลย จะสร้างกฎกติกามาขนาดไหนไม่กลัวหรอก ไม่ว่าองค์กรไหนก็เต็มไปด้วยกิเลส แม้แต่ศาสนาคนของศาสนาเองพระเจ้าประสงค์หรือแม้ใครก็ตามเพราะความโลภเนี่ยมันเข้าไปแทรกเพราะขาดการปฏิบัติขาดอ่า การเรียนรู้ ธรรมะจริงๆหลวงตาเคยพูดธรรมะไม่ใช่โวหาร ไม่ใช่คำพูด แต่มันไม่ได้ปฏิบัติเข้าไปสู่จิตสู่ใจเลยจะเอาตรงนั้นมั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 นเป็นปลายเหตุ ไปโทษตรงนั้นไม่ได้ ต้องโทษนิสัยเห็นไหมแต่ต้นที่ไม่รู้จักแยกแยะว่าดีและชั่ว ความ ยั้งใจชั่งใจอะไรไม่มีเลยมันถึงได้ลุ่มหลงเข้าไปสู่อบายมุข หลวงตาถามอยู่บ่อยๆจะอยู่กันยังไงต่อไปก็จะมีแต่ความทุกข์คือความหวาดระแวงไว้ใจกันไม่ได้ไปอยู่ไหนก็ไม่มีความสุขดีไม่ดีไปอยู่ห้างก็จะกราดยิงกันไปอยู่ไหนก็จะเอาแล้ว
ใช่เริ่มเริ่มแล้ว
ไม่รู้ใครจะคั่งขึ้นมา ถ้าโลกไม่มีธรรมอ่ะหลวงตาเคยบอกความรู้นี่ไม่ทำให้คนเป็นคนดีนะ คนมีเงินก็ไม่ใช่เป็นคนดีนะคนรวยเศรษฐีในภาษาที่ อาธรรมเนี่ยคือผู้เป็นผู้ให้นะ เป็นเจ้าข้านะถึงเรียกว่าเศรษฐีหรือเรียกว่าเป็นผู้ให้นะคนรวยในทางธรรม นะไม่ใช่ผู้มีเงินทองสะสมมากมายก่ายกอง ต้องเอาคุณธรรมเข้าสู่จิตใจคน ตอนนี้คนอยู่ยังไงล่ะอยู่กับโทรศัพท์ตอนนี้หาเงินก็หาในโทรศัพท์หาผัวก็หาในโทรศัพท์
ใช่เลย
หาเมียก็หาในโทรศัพท์หาศัตรูฆ่ากันก็ฆ่ากันในโทรศัพท์ตอนนี้หลวงตาถึงว่าเอาธรรมะไว้ในโทรศัพท์มันเป็นยาเนี่ยอย่างเดียวที่แก้โรคเนี้ย คือธรรมะอย่ามานั่งหลับตาอาตมาภาพอยู่เนี่ย ฮะ มีคนฟังไม่กี่คนหรอก ฮะจริงๆ
คือจะแบบหลวงตา
แล้วคนมันก็ไม่อยากเข้าวัดหรอกมันเข้าแต่เทศกาลประเพณี
ใช่เป็นแบบนั้นเลย
เห็นไหม วัดเดี๋ยวนี้ก็เป็นที่ท่องเที่ยวเพราะจะดึงดูดเม็ดเงินของคนไปเที่ยววัดเนี่ยไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยวมันเป็นการวัดจิตวัดใจคนพัฒนาจิตใจคน ธรรมะเนี่ย ฮะ ไม่ใช่สถานที่จะมาหาความเจริญด้านวัตถุ วัดจะสร้างมาโหฬารขนาดไหนก็ตามถ้าใจคนไม่พัฒนาขึ้นพระในวัดไม่พัฒนาขึ้น มันจะต่างอะไรกับคนอื่นเขาล่ะ ศีลธรรมต้องกลับมาไม่งั้นโลกาจะวินาศหลวงตาก็เคยพูดบ่อยๆ